รีวิวแมน
สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รีวิว Zyuoh King คืองาอ่ะมาจากเรื่องจูโอเจอร์ครับผม นี่กล่องไม่ใหญ่เลยนิดเดียวเอง นะฮะ เห็นทีแรกยังตกใจเลยว่าทำไมเดี๋ยวนี้ตัวเล็กจังอ่ะเรามาดู detail กล่องด้านนอกกันก่อนดีกว่านะฮะ
อันนี้ด้านหน้าก็มีตัวหุ่นมีวิธีเล่นนิดหนึ่งนะชื่อของเขาหมายเลข1 2 3 1 2 3ด้านข้างก็ ตัวหุ่นเรียงต่อกันหมายเลข1หมายเลข2หมายเลข3ด้านหลังก็จะบอกนี่หมายเลข1เป็นจูโอ eagle เป็นนกจูโอ shark นี่ฉลามจูโอ lion สิงโต บ้องแบ๊วน่ารักเชียวก็บอกถึงวิธีการเล่นเรียงไป1 2 3ปุ๊บดาบแทงลงมาจึ๊กแกกางแขนจับปึ๊กปั๊บกลายเป็นหุ่นโอเคนะฮะลืมดูด้านนี้ไม่ให้ดูด้านนี้ด้านนี้ก็เนี่ยบอกว่าเป็นลูกบาศก์เลข1แล้วก็เปลี่ยนเป็น eagle ได้นะฮะนี่สีแดงลูกบาศก์เลข2เป็นฉลามนี่ปึ๊บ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 นี่รวมกันเป็นหุ่นจูโอคิงกู
โอเค มาแกะกล่องกัน แกะออกมาก็จะเป็นแบบนี้ โอเคเสร็จแล้ว อ่ะครับ แกะออกมาก็จะเป็นแบบนี้ เป็นรูปร่างสี่เหลี่ยม เดี๋ยวจะขอทำให้กลายเป็นรูปร่างสัตว์ก่อนเนาะไม่ต้องเน้นคำว่าสัตว์ก็ได้ <laughs> โอเคจ้าอันนี้เข้ามาเป็นแบบนี้แล้วไม่ยากถ้าจะให้เขาเป็นร่างสัตว์ก็ ดึงหัวเข้ามาอย่างนี้นะครับนี่เห็นปะ ปึ๊บพลิกออกมาพลิกออกมามันก็จะเป็นแบบนี้แล้วใช่ไหมทีนี้ดูตรงนี้ นี่ตรงนี้ จึงบิดออกมา มันจะเหมือนกับลงล็อกอะพอเราบิดออกมานิดนึงมันจะเหมือนมีตัวล็อก หยุดเราชะงักเราไว้นิดนึงอะก็เอาแค่เนี้ย เนี่ยนะฮะมันก็จะเป็นเหมือนกับปีกนก ปีกกลางเหินไปไม่ใช่คนละเรื่อง นี่ จูโออีเกลูโอเคนี่เสร็จแล้วหนึ่งตัวนะครับ ให้ดู รายละเอียด ด้านบน ด้านล่าง ด้านข้างๆเฉียงๆมา ตัวต่อมาก็ต้องหมายเลข2สิเนาะเราเรียงตามหมายเลข หมายเลข2วิธีที่จะเปลี่ยนเป็น ร่างสัตว์ หรือจูโอชาร์กก็เราพลิกมา ด้านไหนด้านนี้ด้านนี้ นี่หมายเลข2มันอยู่อย่างนี้ใช่ไหมเราพลิกมาอย่างนี้นอนอย่างนี้แล้วก็ดูตรงนี้นี่ ดึงเข้ามากึ๊บ นี่ปึ้งหางเขาจะเริ่มดีดออกมาแต่ว่าเราต้องดึงอีกข้างหนึ่งด้วย ตรงนี้ จึ๊บ ปึ้ง เป็นหัวฉลามแล้ว ฉลามลองเงี้ย เสร็จปุ๊บหางตรงนี้เขาจะหลวมๆแล้วเราก็ดึงออกมาชักเขาออกมาอย่างนี้นี่ เป็นหางแล้วตรงนี้ก็จะมีครีบ มีเรียกครีบแบบไม่ใช่ดิตรงเขาเรียกว่าหูฉลามเหรอ <laughs> ที่เขาไปกินน่ะนั่นแหละมันโผล่มาเนี่ยนะ ก็เสร็จแล้วอันนี้เป็นร่างสัตว์ฉลามเรียบร้อยแล้วครับผม มา ดูดีเทลใกล้ๆ จูโอชากู นี่มีครีบด้านข้างหน่อยเปล่า นี่มีด้านบน โฉบ อันนี้หาง ด้านล่างเป็นอย่างนี้ ด้านบนเป็นอย่างนี้ เฮ้ มาดูหมายเลข3ก็จะเปลี่ยนเป็น สิงโตวิธีการก็ เนี่ยเขาอยู่อย่างเงี้ยพับเปิดก็ขึ้นไปแค่นี้ เปิดขึ้นไปเสร็จปุ๊บดึงเข้ามาอย่างนี้ เสร็จแล้วตัวนี้กลายร่างง่ายมากๆนะฮะ ก็จุดขยับมันก็ไม่มีอะไร ขยับได้แค่นี้แหละ จุดขยับน้อยมากๆน้อยคือเป็นหุ่นแยกก็น้อยรวมร่างกันแล้วก็น้อยน้อย คือเป็น DX ที่ เอาจริงๆพี่รูแมนไม่ค่อยชอบไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่หรอกแต่ว่าเราชอบคอนเซปต์เนี่ยคอนเซปต์ของเขาที่เป็นลูกบาศก์สี่เหลี่ยมแล้วเขาเปลี่ยนเป็นสัตว์ได้อะเราชอบการออกแบบของเขาอะนะฮะมันดูสร้างสรรค์ดีจากลูกบาศก์สี่เหลี่ยมทำให้เป็นสัตว์ได้แต่ข้อเสียก็คือจุดขยับมันน้อยมากนั่นเองทีนี้กลับไปสู่การเป็นลูกบาศก์เนาะเอ้ยเดี๋ยวเรายังไม่ได้ดู detail คุณสิงโตเลยนี่นะจูโอไลออนมาดูก่อน มีไก่กันด้วยเป็นไงล่ะ <laughs> ครับด้านหน้าดุดันเหรอ <laughs> น่ารักเชียวนะ นี่ถ้าอยู่ตรงนี้กลายเป็นตูดสิงโตไปเลยนะเนี่ย ไม่ใช่แล้วไง จ้ะ ด้านล่างด้านบนโอเค มาเป็นลูกบาศก์กันดีกว่านะครับเป็นการเตรียมขั้นตอนในการรวมร่างไปสู่จูโอคิงเกอร์อ่ะอันดับแรกก็ต้องสีแดงก่อนเลยนะครับผมเราก็ ต้องเอาหัวคุณนกเขาลงมาก่อน อันดับแรกเลยต้องเอาหัวลงมาก่อนนะแล้วก็พับอันนี้เข้าไป อันนี้ พับ ลงมาอย่างนี้ อันนี้ พับ ลงมาอย่างนี้ เสร็จแล้วเป็นเบอร์หนึ่งทีนี้เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่าทำไมจะต้องเอาหัวลงมาก่อนเพราะว่าดูนะ เดี๋ยวจะทำให้เป็นกลับให้เป็นนกเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่เอาหัวลงเนี่ยเรางัดหัวขึ้นอย่างนี้นะ ดูดีๆนะ ปึ๊บนี่ เขาก็กางอัตโนมัติแล้ว คือพอเราทำให้หัวมันอยู่อย่างเงี้ย ตัวล็อกเนี่ยตัวล็อกตรงเนี้ยเขาจะทำงานก็คือเขาจะไม่ล็อกกับแขนเนี่ยถ้าเกิดเราไม่เอาหัวลงใช่ไหม ถ้าเกิดเราไม่เอาหัวลงเนี่ยเราจะล็อกไม่ได้ เนี่ยติด เราจะติดไม่ได้ติดไปก็ดีดออกติดไปก็ดีดออกเพราะว่าตัวล็อกเขาแปลอยู่กับหัวตรงนี้ นี่ เสร็จแล้วหมายเลขหนึ่ง ไปหมายเลขสอง <laughs> ชอบสำเนียงเขาจริงๆเลยมันฟังดู ตลกดีเหมือนเป็นคนป่าหมายเลขสองก็ทำขั้นตอนย้อนกลับ ก็ แหกหน้าเขาฉลามหน้าแหกโดนฟัน เป็นเอเลี่ยนฉลามสองหัวไม่ใช่ <laughs> จ้ะพลิกกลับ พอพลิกกลับเสร็จปุ๊บก็ดันหางเขากลับเสร็จแล้ว ตามทันไหม ให้ดูอีกทีเนาะไม่ยากไม่ยาก ก็พอมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม ก็แหกหน้าเขาอย่างนี้ แล้วก็ พลิกมาอย่างนี้แล้วก็ดันครีบเขากลับ เสร็จแล้วหมายเลขสอง มาที่หมายเลขสามครับก็ ง่ายมากๆนี่ทำงี้ ไม่ใช่ทำเหมือนสิงโตนั่ง นะ เหมือนอะไรรู้ไหมเหมือนสิงโตเขานั่งจับเข่าคุยอ่ะแบบว่า <laughs> นึกภาพออกไหมนั่งจับเข่าอ่ะ แบบเฮ้ย เวทเครียดจังเลยไม่ก็โอ้ยเมื่อยขาจังเลย อะไรอย่างเงี้ย <laughs> จ้ะพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บ นะขั้นตอนนี้เสร็จแล้วนะก็ พับหน้าเขาลงอันนี้ง่ายมาก เสร็จแล้วหมายเลขสาม one two three ไม่ได้เป็นคนที่เกเรไม่ใช่นั่นมันเพลงพี่แบงค์วงแคลสอ่ะ วิธีการที่จะแปลงร่างเป็นจูโอคิงคือก็ เรียงหมายเลขเลยครับ3หมายเลข2ต่อเข้าไป อิช มันจะมีตัวล็อกตรงนี้อยู่ให้ดูนิดนึงตรงนี้ เนี่ยมันจะมีตัวล็อกของแต่ละตัวมันก็วางได้พอดีดังกึกกึกพอดีนี่ นะ เนี่ย ปึ๊บ ฮะ เสร็จแล้ว อ่ะพลิกมาด้านนี้ทัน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 เห็นไหม เขาทำเหมือนแบบแยกขาไว้ให้แล้ว อันนี้ทำเป็นร่องดำเหมือนมองไกลๆก็เหมือนหุ่นมันยืนแยกขากันไม่ได้ยืนชิดขาแต่เอาจริงๆมันขยับไม่ได้ ขามันทำอะไรไม่ได้เลย ต่อมา มาดูที่ส่วนนี้กันบ้างนะครับเขาจะมีเนี่ยแท่ง เรียกว่าอะไรดี เข็มลงเข็ม นะฮะแล้วก็ดาบเนี่ยอาวุธเนี่ยแทงเข้าไปที่หัวเขาแทงไปชึกแทงเพื่อที่จะให้มันเป็นตัวคุมในการหมุนตรงเนี้ยเนี่ย นะฮะ มันอยู่อย่างนี้ก่อน เขาจะอยู่ของเขาอย่างนี้ก่อน ไม่มีหน้าไม่มีหน้า เสร็จปุ๊บนะฮะ เราจะทำการแทงลงไปในรูนี้แทงลงไป ปึ๊บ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 ตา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  ตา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  เอาละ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 เสร็จปุ๊บทำไงต่อทำไงต่อแทงเข้าให้สุด ตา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 ปึ๊บ หุยตื่นตาตื่นใจ ลูกเล่นที่ดีที่สุดของจูโอคิงเขามีแค่นี้จริงๆนะจ๊ะจะบอกให้ไม่ได้โม้มีแค่นี้จริงๆนะครับผม นะยังไม่เสร็จสิ้น เราจะไม่เสร็จเราต้องที่หน้าเขานี่หน้าเขาดูนะก็หมุนที่บอกอ่ะ แต่ รวมร่างเสร็จสิ้นจูโอคิงเกอร์ ทาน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 อาจ้า เรียบร้อยแล้ว เป็นหุ่น ง่อยๆตัวหนึ่ง ด้านหน้าดูด้านหน้ามันก็โอเคนะแต่อย่าไปดูด้านข้างนะ นี่มันหุ่นอะไรนี่ โอ้ยด้านบน บ่าบางท่อนขาสองท่อนนี่อวบอิ่มเหมือนเป็นโรคอะไรสักอย่าง ด้านล่างอะเป็นหมายเลขเอ้ยด้านหลังไม่ใช่ด้านล่าง พอกันอย่าไปดูด้านข้างอย่าไปดูเลยนะ อ่ะพูดถึงสัดส่วน ทีแรกที่เราเห็นในใบปิดเนี่ยมันอยู่แบบนี้ใช่ไหม มันก็เลยดูแบบสั้นๆเตี้ยๆดูแขนไม่ได้สัดส่วนแต่พอมาดูตรงหน้าๆแล้วเนี่ยมันก็พอได้เนาะแขนเขาก็อยู่ระดับเอวที่จริงคือเพราะว่าตรงเนี้ยมันยืดออกมาไง เนี่ยถ้ากำปั้นเนี่ยมันติดอยู่ตรงเนี้ยปุ๊บเนี่ยสัดส่วนมันจะไม่ได้แล้วนี่เขาทำให้มันยืดออกมานิดนึง นะฮะสัดส่วนมันก็เลยพอโอเคอยู่ไม่ได้น่าเกลียดมาก ที่มันน่าเกลียดเนี่ยคือลูกเล่นของเขา ตรงที่มันทำอะไรไม่ได้อะนอกจาก แขนขยับแขนขึ้นลง ผมทำได้แค่นี้ครับผมเจ้านายนะฮะจูโอคิงนะฮะ เดินขยับอะไรไม่ได้เลยหัวก็ขยับไม่ได้หัวยังขยับไม่ได้เลยครับท่านผู้ชมเฮ้ยเดี๋ยวลืมไปมันจะถูกต้องมันต้องเงยหน้านกขึ้นมาด้วยนั่นพี่ดิวแมนผิดพลาดขอโทษครับอ่ะอันนี้ถูกต้องแท้จริงแล้วเงยหน้านกเขาขึ้นมา นี่แหละทำได้แค่นี้ แขน หน้าอก จบแล้วส่วนขยับอ่ะเราดึงอาวุธมาใช้กันหน่อยดีกว่าอาวุธเขาก็อยู่ตรงนี้เนี่ยที่เราจิ้มออกไปทีแรกดึงออกมาชิง แล้วก็ อ่ะ ดาบสั้นสั้น <laughs> สั้นจังเลย เดี๋ยวให้ดูไซส์เทียบกับขบวนการรุ่นน้องนะฮะไอ้รุ่นพี่สิ อย่างนินเจอร์ ดูโอ้โหยิ่งทำยิ่งเตี้ย ความอลังการ และลูกเล่น ช่างต่างกันเสียนี่กระไรนี่ขยับได้ทั้งแขนทั้งขาทั้งเข่าทั้งตรงนี้ทั้งโอ้ยแถมเขายังมีเสียงด้วยนะจะบอกให้ รุ่นพี่คุณเนี่ยแต่คุณเนี่ยทำอะไรได้บ้างครับ อย่านะผมมีลูกเล่นในการเสียบดาบแล้วกางแขนนะนี่ ไงผมมีลูกเล่นนะผมมีลูกเล่นนะแต่นะผมกางแขนได้นะรุ่นพี่ทำไม่ได้นะครับนี่คือความภาคภูมิใจอย่างเดียวของจูโอคิงคือ <laughs> โอเค ครับก็จบลงแล้วนะครับสำหรับการรีวิว DX Zyuoh King นะฮะ อันดับแรกก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่รีวิวแมนแล้วก็ทีมงานนะครับขอบคุณมากเลยครับ แล้วก็ลำดับต่อมา มีข่าว2เรื่องที่แจ้งอยู่ทุกๆคลิปเลยนะครับก็คือซีซั่น 1.5 ใกล้จะคลอดแล้วจริงๆนะจ๊ะจะบอกให้ไม่ได้โม้นะฮะไม่ปลายเดือน มีนาก็ ต้นเดือนเมษาแต่จะพยายามให้ทันปลายเดือนมีนานะครับแล้วก็ รีวิวแมน The Movie อย่างที่บอกไปนะครับตอนนี้เรายังเปิด สนับสนุนสินค้าเพื่อสมทบทุนในการสร้างอยู่นะครับก็แต่ว่าเราก็มีกำหนดการมาใหม่ว่าถ้าเกิดว่าภายใน30 เมษาถ้าเกิดว่ายอดจะไม่ถึงเป้าหมายแรกนะครับเราก็คงจะยุติโครงการนี้ไปไม่เป็นไรไม่ซีเรียสเราเข้าใจเพราะว่าอันนี้มันต้องใช้เงินเนาะถ้าเกิดว่าเรายังไม่มีเงินพอเราก็ไม่ควรจะต้องไปฝืนทำมันเพราะว่าไม่งั้นงานมันก็จะออกมาไม่ดีด้วยนะฮะ งานมันออกมามันจะไม่อย่างที่เราคาดเอาไว้เราก็ทำเป็นซีรีส์ดูซีรีส์ไปก่อนเรื่อยๆก็ได้นะครับไม่ต้องรีบ แล้วก็มีอีกโปรเจกต์หนึ่งที่จะเป็นการทำโปรเจกต์ร่วมกันของพี่ริวแมน ทีเจโตทีโซนทีวีและเลยและ7น้อง7รีวิวทอยร่วมด้วย มีพิธีกรมาใหม่คือน้องม็อบนะฮะแล้วก็ พี่พัชจัง ก็มาร่วมด้วยเหมือนกันนะครับจะเป็นยังไงนั้น ต้องคอยติดตามโอเคก็สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนมากที่ดูจนจบนะครับยังไงถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กันต่อไปเรื่อยๆเนาะ สำหรับวันนี้คงต้องลากันไปก่อนแล้วขอบคุณที่ดูกันจนจบมากเลยนะครับทุกคน สวัสดีครับเงย